เปิดภาพสุดว้าว ปิ่น ชรินพร นางเอกธิดาวานร ล่าสุดโตเป็นสาวเต็มตัว เป็นเจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ 2019 ประจำปี 2562 มีผลงานที่เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงคือธิดาวานรในปี 2564 สำหรับปิ่น ชรินพร ที่ล่าสุดนี้เธอได้ออกมาอวดความแซ่บหลังโพสต์ภาพตัวเองนุ่งชุดบิกินี่สีดำลงอินสตาแกรมหลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแม่จัดการเร็ว จัดการพาไปทะเลเร็ว ลิงน้อยแอบแซบหรอ แซบนะลูก ไม่ไหวไม่ไหวสำหรับปิ่นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ 2019 โดยเธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศ คว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ ต่อมาเธอได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดทางช่อง 7 HD และกลายเป็นนางเอกน้องใหม่ของค่าย โดยละครเรื่องแรกที่เธอได้แสดงก็คือธิดาวานร รับบทเอียวดี ประกบคู่พระเอกเมฆจุติ จำเริญเกตประทีป